ไปตั้งแต่ข้างในก่อน
สามโอเค พูดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาร่วมงานกีฬาอบต.แตนเกมครั้งที่ 22 นะคะ อันนี้เป็นเยาวชนบ้านน้องขวางชูมือหน่อยพี่ภูมิค่ะชูมือหน่อยลูก
ดูด้วยดูด้วยเวลาเขาหยุดดูด้วย
มาดูคนถือป้ายของหมู่บ้านเรานะคะ น้องเล็กยิ้มหน่อยจ้าลูก ยิ้มหน่อย คนถือธงบ้านน้องขวาง พี่โฟโต้ ชูมือหน่อยลูก โอเคนะคะ ตอนนี้ กำลังเดินขบวนไปที่อบต.แตนนะคะ หมู่บ้านของเราก็ได้ผู้มาร่วมเดินเยอะแยะเลยนะคะ รวมทั้งตากองด้วยตากองชูนิ้วหน่อยค่ะ
น้องขวางสู้
น้องขวางสู้ๆเยอะแยะมากมายเลยเยาวชนมีตั้งประมาณ500คน นำทีมโดยอบต.พีรพุทธวงเวียนนะคะ โอเค
สองกุยน้ำ
สองกุยไลฟ์สดนึง
สองกุยน้ำมีสองเดียว
สนาม
สองกุย
วันนี้บ้านน้องขวางมาประมาณ800
มาประมาณ500คน หารด้วย50คุณมาทำอะไรวันนี้คะคุณ
มาคุมนางเงิม
เหรอคะ
ค่ะ คุมเด็กๆด้วย งานสู้ๆด้วยงานสู้ๆเลยนี่
เอาไปเลยลูกไปเลย
ปีน ยกตอนนั้นน่ะคืออ่ะ ยกตอนจะได้เหมือนกันไงลูก
เขาไม่ชอบ โอเค ออมอางโอยัง อุ้ยดูสิมือให้ปิดเลย มันเกินนะยัง มองไป
เพิ่ง2 นาทีเอง
โอ้ยหนอนดิงแอดนี่
อีก 3 นาที
มีสิ่งให้เข้าไปหมอเอาเสียงให้ออกเลยเด้อ แม้อันนี้ทีเวลาแข่งฟุตบอล กี่ครั้งแล้วไม่หอบไม่เหนื่อยเดินแค่ไปเดินไปที่อบต.ก็บ่นว่าเหนื่อยเนาะ แต่ละคนนะ คุณไม่ดวงเนี่ย คุณถือไม่ดวงเนี่ย ให้ไปต่อ5 นาทีแอด มันไปข้างหน้าอัน
คุณให้บีทายซีเนาะเดี๋ยวบ่
เออมองไทยสิน้องอะไรมองไทยไปข้างหลังเลย
อ่ะเดินไปเดินเร็วหมูพาเด็กเดินไปเร็ว สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะน้องขวางค่ะ ว้าย สู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ
โอ้ผมว่ามันจะให้
ค่ะ
โอ้ยเมาแล้วก็ติดกล้อง
จีบไม่ช่างเลย